เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไก่เหนือวะเนี่ย ราคานี่ก็หายากเลยนะ ไก่วะ ไก่ยังไม่วาง
ตัดเลยตัดเลย
ง่าว
ลูกค้าคะเอวยืดญี่ปุ่นจ้ะมานัดพี่ๆไว้เนอะว่าเดี๋ยววันนี้เปิดให้เลยนะ
มันใจนี่ยังข้างยังครับ
หากรรไกรแป๊บนะพี่เอามาแล้วมาแล้วอะเอวยืดญี่ปุ่นค่ะ อุ้ยป้ายร่วงป้ายจะมีทั้งท้ายกระสอบกับ
ตัวกระสอบ
อยู่ด้านในเนาะ ลูกค้าค่ะ ป้ายจะต้องเขียนเหมือนกันนะ เป็นกางเกงเอวยืดญี่ปุ่นนะคะ ลูกรีวิว 3,500 ค่ะ เอวยืดญี่ปุ่นคือรวมทุกผ้าเลยนะ
ลงไป 3,900 ไอ้ 3,700
3,700 โกงลูกค้าอีกแล้ว
ช่วงนี้ช็อตลูกค้า
คือรวมทุกผ้าแต่เป็นเอวยืดนะคะ ลูกค้า มีทุกทรงแต่แล้วก็มีทุกแบรนด์เนี่ย โกโบนะคะตัวนี้ ญี่ปุ่นสำหรับลูกค้าที่ชอบแบรนด์อ่ะหนูว่าเหมาะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมญี่ปุ่นมีแบรนด์ที่แบบว่าเขาสามารถทำราคาได้เยอะหน่อย
แต่ญี่ปุ่นเขาหอมหอม
ญี่ปุ่นหอมแล้วก็สะอาด cutting ดีนะคะ ทรงแบบว่า
อันนี้นี่แบรนด์อะไร
เราใส่โคเอ็นค่ะ
โอเอ็นสวยมาก
นะบางทีพี่เห็นแบบข้างหน้าเรียบๆอย่างเงี้ยแต่ว่าคือข้างหลังเป็น smock ก็มีนะ แล้วก็ข้างหน้ารูดได้นะคะ ญี่ปุ่นจะทำ cutting แบบละเอียดหน่อย
ไปเอานี่มาแปลหน่อยดิ
มีทุกทรงแต่เป็นเอวยืด เคลียร์นะพี่นะ เพราะว่าหลายคนจะสับสนมันจะไม่เหมือน
เอา
US ตัวนี้ก็จะมียีนด้วยนะคะ
Uniqlo
มีทุกทรง ทรงแบบนี้ก็มี นี่ก็ top นะคะ top และดูนี่ทรง skinny
Uniqlo ทรง skinny สวยมาก
อันนี้ทรงสแล็กก็มี GU เห็นไหมคะ มีทุกทรงเลยอย่างเงี้ยทรงแบบ เป็นผ้าแบบเหมือนแบบกางเกงสแล็กก็มีนะคะ บอลลูนอันนี้ใส่กำลังสวย
แต่เรายัง ไม่เปิดสแล็กเลยพี่
ไม่ได้หรอไม่เปิดสแล็กเลยเหรอ ใช่เหรอเหมือนพี่เปิดเลยนะลูกค้า
ยังเลย
แต่ไม่มีใครอยากดูเลยอะถ้าพี่อยากดูแล้วเดี๋ยวเปิด วันนี้ลงรายการที่จะเปิดให้แล้วในกลุ่มเปิด ถ้าพี่ๆใครยังไม่เข้าพี่บอกหนูได้นะ เดี๋ยวให้พี่แอดมินส่งลิงก์กลุ่มเปิดให้นะคะสำหรับแจ้งโปรโมชั่นโอ้โหนี่เบาสุดแล้วเหรอ ลมแรงมาก
เบาสุด
ยีนนะคะ ลูกค้า ยีน skinny คือเป็นเอวยืดเอวยางนะคะ เอวทุกอย่าง
GU จ้ะ นี่
แต่แบรนด์เยอะ
แบรนด์เลยจ้าช่ำๆสวย
เนี่ย GU อีกแล้วถ้าใครไกลไหมคะพี่โต้ง ถ้าใครชอบแบรนด์เล่นแบรนด์คือมาได้เลยสำหรับกางเกงเอวยืด
ญี่ปุ่น แต่มันรวมผ้านะจ๊ะ
รวมทุกผ้ามันจะไม่เหมือนกับงาน US ที่แบบว่า
คอตตอนลินิน
คละเป็นผ้าเป็นผ้าไปตัวนี้ก็จะเป็นจำแมวแมวหน่อย
เนี่ยมันคนละสไตล์กันนะแต่มันสวย
คนละสไตล์
หอม
คนละสไตล์หลายๆทรงหลายๆแบบ กางเกงญี่ปุ่นอ่ะลูกค้ามันแบ่งเป็นหลาย item เลยสแล็กเอวยืด cotton หญิงเนาะกางเกง ทำงานกางเกงออกกำลังกายจ็อกกิ้งอุ้ยมีหลายแบบ
มีความเครียด
กางเกงคูลอตอะไรอย่างเงี้ยอยากดูแบบไหนบอกเพราะว่ารายการญี่ปุ่นเยอะมากเอาจริงคือเยอะมาก บางรายการก็ไม่มี รีวิวตัวนี้เป็นคาโก้เอวยืด แต่แบรนด์อะถ้าพี่ๆชอบนะเอาไปเลย Cutting ดีเวอร์ แล้วคือมีไซส์ใหญ่ให้พี่ๆเล่นนะ มีด้วยเหมือนกัน มีขาจ้ำค่ะ บางตัวก็อ่านไม่ออกอ่ะลูกค้ารูทอะไรไม่รู้รูทที
ยูนิโค มีรวมกลางเลย
ขาจ้ำค่ะ อันนี้แนวแบบเดินป่าได้ นะหนูเปิดเอวยืดไปแล้วไม่แน่ใจว่าพี่ๆอยู่ไหมนะคะตัวนี้
ยูนิโค
ยีนขาจ้ำค่ะ แต่แบรนด์ออกดีเวอร์
ยูนิโค
ถ้าใครชอบเอาไปเลย
เจอยูนิโคเยอะมากเนี่ย
Uniqlo GU นี่ฉ่ำค่ะ Uniqlo GU จัดไปอันนี้ของ Billabong ค่ะ Billabong ลินินค่ะ
อันนี้อ่านไม่ออก
ป้ายไม่ได้เขียนนะแต่มันมี Billabong ตรงเนี้ยลูกค้า Billabong ลินินเป็นผ้าลินินนะ
จียู
สวยมากนี้สวยมาก Billabong ลินินสวยมาก ค่ะกระบอกเริ่มเพิ่ม
จียู
กระสอบหนึ่งประมาณพี่ต้องดูให้น้องหน่อยได้ไหมคะ มีสุกทุกทรงอยู่ในนี้เลยนะมีทุกทรงทุกผ้ารวมเลย
148
ประมาณ148ตัว45กิโลลูกค้าซื้อเยอะลดเยอะซื้อ2ลด300นะ
เราได้
ลดแล้วลดอีกลดไปเลย จะบอกว่าบางตัวพี่ผู้ชายก็ใส่ได้
เดี๋ยวไป
อย่างเงี้ยพี่ผู้ชายใส่ได้ ทรงแบบทรงใหญ่ๆเพราะส่วนใหญ่น้องเป็นเอวสูงกระบอกอย่างเงี้ยกว้างๆพี่ผู้ชายใส่ได้นะคะน้องเป็นเอวลอย GU GU ไซส์ L ผ้าสวยพี่ผู้ชายใส่ได้ บางตัวคือแบบขายผู้ชายก็ได้หญิงก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่มันยูนิเซ็กนะมัน one size อะ มันเป็น Uniqlo ส่วนใหญ่อะทรง skinny อะจะเป็น Uniqlo เพราะ Uniqlo ชอบทำ ค่ะ GU
มีโคเขาทำ กินนี่ เนโคอะไรนะ
โอเค โคชิ
โอชิ
อันนี้ HK Worker อะไรเงี้ย พวกนี้แบรนด์ที่เขาเล่นกันแหละ
อ่ะ เก็บทีเดียว
Uniqlo ค่ะ เห็นไหมทรง skinny ส่วนใหญ่จะเป็น Uniqlo คือแบรนด์เยอะ
ยูนิโค
เอาแค่แบบผ่านตาเราเห็นนะ ไอ้ที่แบบไม่รู้จัก อันนี้ ASU ค่ะ ASU เป็นยีน cargo ค่ะ ตัวนี้ ASU สวยไหม ยีน cargo ค่ะจำ ASU
สวย ขาจำด้วย
อันนี้ GU แน่นอน
นี่อะไรไม่รู้
นะ GU ลินินค่ะ
สวยมาก
GU ลินินค่ะ อันนี้พี่จะเห็นนะว่าแบรนด์แบบคือเยอะมากๆนะคะ บางตัวหนูก็รู้จัก บางตัวหนูก็ไม่รู้จัก ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักแค่นี้แหละ เนาะ GU Uniqlo Zara อะไรมีอยู่แค่เนี้ย standby นะคะ แต่คือมามีทุกผ้าเลยนะคะ อยู่ในนี้เป็นทรงเอวยืดทั้งนั้นนะคะ ไซส์ก็ค้าไซส์ปกติทรงเอเชียบ้านเรา แต่ว่านี่ Uniqlo ป้ายดำแต่ก็จะไม่ถึงขนาดแบบใหญ่เท่า US นะ US จะมีไซส์ใหญ่ให้เล่นมากกว่านะคะ แต่ US ก็คือแยกประเภทผ้าไป เนี่ยเอเลเซอะไรไม่รู้ค่ะ บางตัวก็คืออ่านไม่ออกจริงๆ แล้วก็บางตัวอาจจะดังแล้วเราก็ไม่รู้ก็มี อันนี้โรสค่ะ หลักๆคือรู้ประมาณแค่นี้แหละ
อ่านละเอียดละเอียดนะครับ
ก็มีทุกทรงค่ะลูกค้า Uniqlo ค่ะ อย่างเงี้ยคือพี่ๆใส่ทำงานได้เลย เนี่ย Uniqlo ค่ะ Uniqlo ป้ายดำ
ยูนิโคเยอะมากครับ
Uniqlo อันนี้ใส่ทำงานได้นะ แล้วมีแบบส่วนใหญ่ก็แบบพวกนี้จะเป็นรูปเชือกอ๋อ อันนี้เป็นทรง easy ลูกค้า สแล็กแบบ easy
ยู สีดำไฟดำ
พี่หญิงรับรีวิวค่ะขอบคุณ
ได้เลย
ขอบคุณ
คร
ขอบคุณค่
คร
ับ
ับ
ะแบรนด์มันเยอะนะพี่เนาะ
เงินเยอะมากเลย
แบรนด์มันเยอะ หนูแอบชอบเมื่อกี้ตัวหนึ่ง GU GU อีตัวเนี้ยแม่ อียีน cargo ขาจำน่ารักจัง
นี่ไง ดูดิสวยมากเนี่ยน่ารัก
GU อีกแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นเนื้อลูกฟูก
สมอง
พี่จะเห็นไหมว่าแบบส่วนใหญ่มันออกแบรนด์เยอะนะ ส่วนใหญ่มันจะอย่างนี้แหละแต่คืออย่างเดียวก็คือที่มันจะแบบ ดูยากนิดนึงเพราะว่า
พี่นกไม่ทันนะคะ
เป็นรวมค่ะพี่ต้องไม่ทันหรอก
ยูนิโค ลูกไม่มีจ้า
ลูกใหม่นี้ เอาเถอะเดี๋ยวหนูเปิดเสื้อยืดให้ด้วยนะคะส่วนคาร์ดิแกนเดี๋ยวให้น้องจูจัดการรีวิวให้ตัวนี้น้องจูขับผ่านเข้า
จียู
คาร์ดิแกนเมื่อวานพี่ๆนัด
เยอะ สวยเลยลูกค้าด้วยดิ
ไม่รู้ลูกค้ายังอยู่
ใหม่โคตรใหม่
ขายได้ทั้งชายหญิงได้ถ้าตัวไหนไม่มีแบรนด์หรือแบรนด์ที่หนูไม่รู้จักพี่ไม่ต้องห่วงนะญี่ปุ่นอะ tag เขาข้างในจะต้องเป็นภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ เนาะอย่างเงี้ยพี่ผู้ชายใส่ได้ ตรงเนี้ยอาจจะดูเรียบนะแต่ข้างหลังเป็น
นี่
smock ไม่ว่าจะ smock ข้าง smock หลัง
ไม่เป็นไอ้สัก
รีวิวคอตตอนยืดให้ดูหน่อยค่ะ
กางเกงเอวยืด
คือ
cotton ใช่ไหมจ๊ะ cotton ยืดเอวยืด cotton ใช่ไหมแม่
หมดแล้ว
หนูเปิดไปแล้วเมื่อวานไง Uniqlo Uniqlo cargo ค่ะ
GU
อุ้ยพี่ดูหนูขายแบรนด์กันดิ หยิบตัวสองตัวเดี๋ยวเจอหยิบตัวสองตัวเดี๋ยวเจอน่ะ เนี่ย Uniqlo เห็นไหม
ใช่ทำอ่ะ
อย่าหาว่าหนูเลือกลูกนะมันไม่เห็นจริงๆนะ
นี่ ข้างบนนะเอาข้างบนบนเลย
มันเห็นไม่จริงแล้วลูกน้องหนูไม่ได้ขยันถึงขนาดแบบ รื้อทั้งตั้งแล้วก็
Uniqlo
เอาลูกที่แบบไหนก็ไม่มี ลูกน้องนั่งนั่งนั่งนอนนอนค่ะที่นี่ เผาเลยเผากันตรงนี้เลย GU ค่ะ
เอาไปเลย
เอาให้ไหม
อันนี้แบรนด์อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกแต่แบรนด์แน่ๆชั่ว ไม่ชัวร์เอาไอ้ตู้เป็นประกัน
เนี่ยลูกค้าอันนี้กรุ๊ปค่ะ ถ้าพี่เล่นแบรนด์อ่ะถ้าพี่เล่นแบรนด์อ่ะหนูมันขายได้ราคานะ แต่ถ้าไม่เล่นอ่ะพี่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะญี่ปุ่นอ่ะ ยังไงอ่ะก็ cutting ดีแม่นึกออกปะ ไม่ว่าจะใส่ทำงานใส่เที่ยวคือได้หมดวันนี้หนูใส่กางเกงตัวใหญ่นะไม่งั้นหนูจะสวมให้ดูนะคะไซส์เอเชียบ้านเราใครชอบกางเกงรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ใช้ US มันใหญ่ไปหวันพี่อยากได้เอเชีย
ดู
ก็ต้องญี่ปุ่นนี้แหละนะคะตัวนี้ smock ขา
หอมมาก
จะมีคน
วันนี้เปิด
อะลูกค้านี่
ตามหา
เสื้อยืดไซส์ใหญ่ไหมคะ
ยืดไซส์ใหญ่ไหมโอ้โหจะหมดแล้วพี่
มี สี่ลูก
สี่ลูกสุดท้ายเหรอ
ได้
สี่ลูกสุดท้ายนะหนูไม่เปิดละจริงๆมันเป็นงานที่แบบว่า เขาทำผิดสเปคมาด้วยแหละ
Uniqlo
ต้องเป็นอีกรหัสหนึ่งแต่ว่าเขาไม่ได้เขาใส่รหัสผิดแต่ว่าตู้หน้าหนูจะทำรหัสแบบให้ถูกต้องละเดี๋ยวรอดูตู้หน้ากัน
Uniqlo
ยืดสีอ่ะจะหมดแล้ว ชอบคะไซส์ชอบเน้นใหญ่พี่เอาเลยเพราะว่าของจะหมดแล้วจริงๆแล้วตู้หน้าน่าจะเลื่อนเป็นประมาณวันที่ 10 ด้วยซ้ำ
ในแบรนด์อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
พี่นกบอกให้เปิดงานนี้อีกลูก
เดี๋ยวเปิดให้ Uniqlo
หนูตัดแล้วพี่เอาเลยไหมแต่หนูให้ราคาในไลฟ์เอาเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวหนูต้องเปิดอีก 2-3 ตู้แล้วอย่างที่หนูบอกทุกครั้งพี่ประมาณ 3:30อ่ะน้องๆอ่ะจะต้องไปขึ้นของ มันจะไม่มีคนช่วยหนูไหนไง
มิกพรีเมียมตอนนี้เท่าไหร่คะ
จ๋า
มิกพรีเมียมตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ
8,200 2ลูกลด 500ซื้อเยอะลดเยอะ
8,200
หลายรายการนะแม่ที่แบบว่าหนูว่าแบบ อยากได้จำนวนพี่นึกออกไหมบางทีเราแค่ผ่านมือถ้าหนูขายแล้วหนูได้จำนวนหนูไม่ได้แบบเอามาเก็งราคาเยอะอะ
Uniqlo
ถ้าพี่อยากได้เลยลูกพี่บอกหนูเลย
Uniqlo อยู่
ไม่จำเป็นต้องงานเดียวกันด้วยนะเอเลเซ่ไม่จำเป็นต้องงานเดียวกัน
GU
แต่ว่าอาจจะต้องเป็นเคส
ขี้
by เคสไปอ่ะเอ้ยเนี่ยหนูชอบผ้าแบบเนี้ย
ขี้หมา
เขียวขี้ม้าพี่เชอรินพี่เชอรินเขียวขี้ม้า
อันนั้นแหละนี่ Uniqlo อีกแล้ว
Uniqlo GU เนี่ยมันจะสไตล์นี้แต่หนูชอบแบบนี้หนูชอบตรงแบบนี้ กางเกงหนูเนี่ยเต็มเลย
บอลลูน
ผ้า cotton อย่างนี้หนูชอบ
ตกใจหมด
นะถ้าพี่จะรับลูกรีวิวหนูตัดสายรัดหนึ่งเส้นถือว่าเป็นเปิดพิธีแล้วพี่เอาลูกรีวิวไปเลยเอาปะ เพราะว่าร้านหนูอะพอเราโชว์ทุกตัวเราไม่ได้โชว์แต่ตัวสวยอะพี่จะสังเกตไหมว่าไลฟ์หนึ่งอะ
นี่
ครึ่งชั่วโมงต้องมีนะ โคเอ็นค่ะ
โอ้ยเอ็มสวยมาก
ไลฟ์หนึ่งครึ่งชั่วโมงต้องมีพี่อันนี้น่ารักจังเลย
ตัดอะไรพี่
แต่ละตัวนะมันจะมีแบบลูกเล่นน่ะญี่ปุ่นน่ะคือข้อดีเขามีอย่างเงี้ยเขาจะมีลูกเล่นอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบดึงได้นะแม่เก๋มากอันนี้ของใครวะ มันของอะไรไม่รู้แม่หนูอ่านไม่ออกแต่มีตัวเกี่ยวผ้าให้ด้วยนะเก๋ๆสวยมาก
อันนี้เลอะนิดนึงสักออกนะจ๊ะ
โอ้ยให้ลูกค้าดูเลยเลอะเลอะเสียหนูชัวร์หมด มือสองค่ะแม่ ตัวนี้เป็นแบบสเปนเด็ดยืดได้ ยืดได้หดได้นะ เอาอีกทักเลยนะคะ ลูกค้าพรุ่งนี้มีให้ลงให้ใหม่อีก200ลูกนะคะ เป็น US เนาะ
จัดไปจุกๆไปเลย
ถ้าเกิดมีรายการอื่นเดี๋ยวหนูจะแจ้งเนาะเราลงของให้พี่น่ะ ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นน่ะของหนูมีอัปเดตตลอด อยากได้รายการไหนบอก รายการบางตัวไม่มีรีวิวแต่หนูมีของก็มีนะคะ
ต้น100%เอ้ย ต้น100%
อย่าพยายามแงะแบรนด์ให้ดูเนี่ยอย่างบางตัวหนูก็ไม่รู้น่ะ แซมสันนี่คือแบรนด์หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แต่คือใดๆพี่เห็นไหมมันจะต้องเป็นภาษาญี่ปุ่น บางตัวหนูอ่านไม่ออกหนูยอมรับจริงหนูไม่รู้จริงอะแต่ว่ามันจะต้องเป็นภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาญี่ปุ่น
สวยนะ ส่งคุณหลอด
ตรงคูลอต ลูกค้าใครอยากได้คูลอตหนูบอกเลยมันเป็น item ที่ต้องจองนะคะอันนี้แจ้งนิดหนึ่งเสื้อในกางเกงในด้วยนะ
งานจริงก็สวย
Uniqlo
ปลายโก้ก็สวย
ลูกค้าคูลอตจีนก็สวยนะคูลอตจีนเหมือนกางเกงสแลกหญิง ถ้าให้หนูเทียบนะ ถ้าพี่เล่นใช้ได้ถ้าไม่แคร์แบรนด์นะ แฟชั่นเหมือนกัน แต่ญี่ปุ่นจะมีแบรนด์ แตกต่างแค่นี้เลย สายแบรนด์ต้องมาอุ้ยตัวนี้มือหนึ่งนี่ ป้ายมันไปไหนอะ
ยูนิโค
ป้ายไปใส่กว่า
รีวิวคูลอตไหมคะ
ไม่มีรีวิวเลยฮะ
ไม่มีของ <laughs> ไม่มีของให้รีวิวแต่คูลอตจีนว่างอยู่นะ
สวยมากแบรนด์อะไรไม่รู้
คูลอตจีนรีวิวว่างอยู่นะคะ แก๊ปคูลอตจีนอ่ะมันจะคล้ายๆสแล็กนะที่ต้อง ขอแอดมินดูได้นะคะหรือว่าไปเลื่อน feed เอาถ้าเลื่อนไม่เจอพี่ดูในบ้านแดงก็ได้ดูง่ายหน่อยอันนั้นจะเป็นแบบ เข้าในช่องวิดีโออย่างเดียวเพราะว่าตรงนี้มันจะเหลือแค่30วันแล้วคลิปมันจะลบอัตโนมัติเลยของพี่
นี่อะไรแบรนด์อะไรสวย
มีเห็นผ้านิ่มสองสามตัวอันนี้โรลี่ฟาร์มนะคะ
Uniqlo
ผ้าแบบนี้ไม่กระสอบงอกง่อยนะแม่โรลี่ฟาร์มมาเนี่ย
นี่นะจ๊ะ ไม่ไปตะโกนมั่วๆนะจ๊ะ
อันนี้ของโรลี่ฟาร์ม
Uniqlo อันนี้อ่านไม่ออกบอกว่าอ่านไม่ออก นี่
อ่านไม่ออกบอกอ่านไม่ออกตัวนี้ cotton สวย ของอะไรดูกัน วีโกไออย่างว่าวีโกแม่หนูไม่รู้จักเด้อ ไม่รู้จักไม่เป็นไรให้ดูป้ายก่อนภาษาญี่ปุ่น ทรงสวยคือกันอ่ะพี่จ๋าใครเอาอีกบอกได้เลยตัวรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามสัญญาเปิดให้เรียบร้อยสำหรับกางเกงเอวยืดใครรับอีกแจ้งได้เลยสำหรับกางเกงเอวยืดญี่ปุ่นป้ายวิวนะคะลูกค้ารวมทุกผ้าเป็นเอวยืดล้วน
สวยมาก
สวยๆนี่ขนาดยังไม่รีดนะ มีทุกผ้ายีนก็มีอันนี้หนูแพนกล้องให้พี่ดูว่ามันรวมทุกผ้าแล้วก็สีประมาณนี้สีแบบรักโลก สีรักโลกเลยนะคะจะมีโทนลูกฟูกบ้าง นะคะ เนื้อผ้าก็จะประมาณนี้สำหรับลูกฟูกก็จะมีคนคาโก้ขาจ้ำนี่กางเกงคอตตอนแล้วก็มีลินินอย่างนี้ลินิน
มันรวมผ้าหมดเลย
ประมาณนี้แล้วก็เป็นผ้าแบบผ้าสแลกอย่างนี้ก็มีนะคะ คือมีทุกผ้าจริงๆ อยากให้เห็นใกล้ๆแต่จริงๆอ่ะมีลูกค้าส่งรีวิวเยอะอยู่ พี่อ่ะถ้าแบบว่า
โอเคครับ
พี่น้อง